สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งครับครับไปกับประเด็นที่เราพูดคุยในวันนี้นะครับเกี่ยวกับไกด์หญิงคนหนึ่งครับที่ด่าลูกทัวร์ครับเพราะว่าลูกทัวร์เนี่ยซื้อของไม่ครบ ห้าพัน บาทครับ โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับก็จะมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับถูกเผยแพร่มาในอินเทอร์เน็ตรวมถึงแพลตฟอร์ม X ด้วยครับโดยยอดดูเนี่ยมากกว่า หนึ่งล้านครั้งเลยครับโดยเนื้อหาในวิดีโอเนี่ยก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงชาวจีน ชื่อว่าคุณเติ้งนะครับเข้าใจว่าเป็นไกด์หญิงคนนี้นะครับก็ได้มีการด่าทอกับลูกทัวร์ของเธอซึ่งลูกทัวร์ของเธอเนี่ยมีจำนวนถึง ห้าสิบสอง คนนะครับโดยการด่าทอของเธอเนี่ยโดยสรุปแล้วเนี่ยจะประมาณว่าซื้อของนะครับณจุดแวะพักเนี่ยเป็นจำนวนน้อยเกินไป โดยการซื้อของเนี่ยซื้อไม่ถึง ห้าพัน บาท หรือก็คือ เก้าร้อย หยวนนั่นเองนะครับ โดยคำด่าทอของเธอเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็ไล่ให้คนที่แบบไม่ได้ซื้อของมาสักชิ้นเลยเนี่ยลงไปซื้อของนะครับ โดยคำด่าทอของเธอเนี่ยจะประมาณว่านะครับ ฉันถึงกับเตือนทุกคนที่ทางออกแล้วว่าให้ซื้อของสักชิ้นสองชิ้น ไม่งั้นฉันก็จะไม่ได้อะไร แต่พวกคุณบางคนก็ยังเดินออกมา โดยไม่ซื้ออะไรสักอย่างเดียว ที่คุณทำอย่างนี้ทำไปเพื่ออะไร อันนี้ก็จะเป็นข้อความหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับไกด์หญิงคนนี้ก็พูดค่อนคำที่รุนแรงมากกว่านี้นะครับ จะพูดคำนี้เลยครับ ถ้าคุณใช้เงินคุณก็จะเป็นพระเจ้า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้เงิน คุณก็แค่ตดสุนัขตัวหนึ่งเท่านั้น ซึ่งคำพูดต่างๆเหล่านี้นะครับค่อนข้างรุนแรงเลยครับ และเธอเนี่ยจะโฟกัสด่าคนที่แบบไม่ซื้ออะไรเลยเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งหลังจากนะครับที่คลิปนี้เผยแพร่มาในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ หลายคนเนี่ยก็ค่อนข้างสงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ก็จะได้มีการกรมวัฒนธรรมนะครับของประเทศจีนเนี่ยก็เข้ามาตรวจสอบนะครับ โดยทัวร์ทัวร์นี้นะครับจะเป็นทัวร์ภายในของประเทศจีน จัดขึ้นเนี่ยโดยบริษัททัวร์ที่เป็นแบบ local นะครับหรือว่าท้องถิ่นนะครับ โดยการเดินทางเนี่ยเดินทางมาที่เมืองเทียนจินนะครับ ซึ่งไกด์คนนี้ชื่อว่าไกด์คุณเติ้งนะครับก็เป็นนางเติ้งนะครับ ซึ่งหลังจากการสอบสวนนะครับเพราะว่าไกด์คนนี้ใบประกอบอาชีพไกด์เนี่ยหมดตั้งแต่ปี หกหก แล้วนะครับ ซึ่งทำให้เธอเนี่ยถูกปรับด้วยนะครับในเรื่องที่เกินเนี่ยเป็นไกด์เถื่อนนะครับ ซึ่งการปรับของเธอเนี่ยจะเป็นมูลค่าเนี่ยสูงนะครับถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเลยนะครับ หรือก็คือประมาณ สามหมื่น หยวนนั่นเองนะครับ ก็เดือนนี้อยู่ในกระบวนการวิธีในการของการตรวจเช็คของทางกรมวัฒนธรรมของทางจีนอยู่นะครับ ซึ่งนะครับหลังจากเรื่องราวเหล่านี้แพร่ในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมีเสียงอีกด้านหนึ่งนะครับออกมาแชร์เหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าในการแข่งขันของประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างสูงบริษัททัวร์ครับเขาก็เลยตัดสินใจที่ว่าเขาจะไม่เซ็นสัญญาจ้างไกด์หรือคือไม่จ่ายเงินเดือนไกด์หรือมัคคุเทศก์นั่นเองนะครับให้มัคคุเทศก์หรือว่าไกด์เนี่ยได้ค่าคอมมิชชั่นจากการที่ไปแวะพักจุดต่างๆ ก็คือเป็นจุดซื้อของฝากหรือซื้อขนมต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวซื้อเยอะไกด์เนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ซื้ออะไรเลย ไกด์เนี่ยก็เหมือนทำงานฟรีนะครับ เพื่อที่ว่าทัวร์เนี่ยจะได้ขายทัวร์ราคาถูกๆให้กับนักท่องเที่ยว ประเด็นนี้นะครับที่จีนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรก เนื่องจากว่ามีการแข่งขันในเรื่องของต้นทุนเนี่ยสูงนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของชาวอินเทอร์เน็ตนะครับที่มาแชร์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีข้อเท็จจริงประมาณไหนนะครับแต่ก็น่าจะมีความเป็นจริงส่วนหนึ่งนะครับเพราะมีการแข่งขันในเรื่องของราคากับอีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับก็ประมาณว่าเอ้ยเราอย่าไปยอมเขานะเนี่ยเขาบังคับให้เราซื้อเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะเพราะว่าไกด์หญิงท่านเนี้ยบังคับให้ต่อท่านนะครับซื้อเนี่ยจำนวนที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับก็คือขั้นต่ำต่อคนเนี่ยต้องซื้อ ห้าพัน บาทเลยนะครับก็เป็นเม็ดเงินเนี่ยที่ไม่น้อยเลยนะครับกับการซื้อของฝากหรือว่าการซื้อขนมนะครับเพราะบางคนเนี่ยก็เก็บเงินก้อนหนึ่งเนาะไปเที่ยวแล้วก็เงินเนี่ยเหลือไม่ได้เยอะการที่เอาเงินเนี่ย ห้าพัน เนี่ยมาทุกจุดทุกจุดแวะทุกจุด ห้าพัน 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 เนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่แบบถูกๆเลยเผื่อๆเนี่ยรวมกันเนี่ยจะแพงกว่าทัวร์อีกนะเพราะฉะนั้นการทำไกด์ตรงนี้ก็ไม่ถูกต้องกับอีกเสียงความคิดเห็นหนึ่งนะครับก็อยากให้กรมวัฒนธรรมนะครับหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับภาครัฐนะครับเข้ามากำกับแล้วก็ดูแลนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงนะครับลูกทัวร์อย่างเราครับซื้อเงิน เพื่อที่จะไปเที่ยวแต่ในหลาย ๆ ครั้งเลยเนี่ยทำไมทัวร์เนี่ยจะต้องแวะจุดนี้จุดนั้นจุดนั้นเพื่อให้เราเนี่ยซื้อของซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยได้ค่าคอมหรือว่าได้เงินหรือผลประโยชน์เนี่ยจากอันนี้แต่เราเนี่ยเป็นผู้บริโภคนะเราจ่ายเงินเราก็อยากไปท่องเที่ยวเฉยๆทำไมต้องพาเราไปแวะในตรงนี้ที่เราเนี่ยจะต้องเสียเงินด้วยล่ะถ้าเกิดว่าเราอยากซื้อเนี่ยเราก็ไปซื้อกับแหล่งท่องเที่ยวเลยไม่ดีกว่าหรอทำไมต้องมาแวะในจุดที่แบบจุดขายของฝากอะไรประมาณนี้ด้วยเราเสียเงินซื้อทัวร์นะเราไม่ได้เสียเงินเพื่อแบบมาซื้อของฝากอันนี้ก็จะเป็นความเห็นอีกมุมหนึ่งนะครับครับอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นประมาณโดยรวมนะครับของโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับที่เขาแชร์ความคิดเห็นมาเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับก็ ถ้าเกิดว่าเรานะครับซื้อทัวร์ไปแล้วแล้วครับแน่นอนครับสิ่งที่เราอยากได้รับเนี่ยก็คือการบริการที่ดีแล้วก็การไปในแหล่งท่องเที่ยวนะครับในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมก็มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อทัวร์เนี่ยมันจะชอบพาเราแวะไปจุดซื้อของครับซื้อของฝากซื้อขนมซื้ออะไรประมาณนี้ผมเข้าใจแหละว่าเขาได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับแต่ก็อยากให้มีจำนวนเนี้ยน้อยลงนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอคติถึงขั้นแบบไม่มีเลยนะครับถ้าเกิดไม่มีเลยเนี่ยเราอาจจะต้องจ่ายค่าทัวร์เนี่ยในราคาที่สูงนะครับแต่ผมอาจจะมองว่าเออเนี่ยมีบ้างก็ได้นะแต่อย่าเยอะเกินไป อ่าอันนี้จะดีกว่าเพราะหลายๆครั้งเนี่ยเราไปเที่ยวอะครับมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะที่เราเนี่ยอยากจะซื้อของฝากอยู่ละของเล็กๆน้อยๆเอามาฝากคนที่บ้านเอามาฝากเพื่อนพี่น้องเราเนาะเอามาฝากแฟนเราอะไรประมาณนี้มันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยน่าจะต้องซื้อทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่อยากให้มันแบบแวะเยอะเกินไปนะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียเวลาในการท่องเที่ยวและเราเนี่ยแทนที่จะไปเที่ยวเยอะๆกลับจะต้องมาแวะซื้อของฝากเยอะเนี่ยมันก็ไม่ balance กันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะมีอ่ะดีแต่ว่ามีไม่เยอะได้ไหมอันนี้ก็คือความเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับครับและสำหรับเพื่อนๆคนอื่นนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรืออยากแชร์ประสบการณ์ยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ